นะ
คนส่วนใหญ่ที่เราเจอกันข้างนอก จะถามเราว่าทำไมถึงมาวัดนาป่าพง แล้วพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล มีอะไรดี ตรงนี้พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาพิจารณาแนะนำนิดนึงอะค่ะ
อือฮะ
จะได้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าจะบอกว่าพระอาจารย์มีสิ่งไหนดี
อืม
จะแนะนำเขาอย่างไรดีอะค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรดี นะ <laughs> มีดีในตัวเนี่ยมีอยู่ <laughs> ถุงน้ำดีนะมี <laughs> ยังไม่ได้โดนตัดไปไหน <laughs> นะ เอ่อสิ่งที่เรามาแล้วเราได้ประโยชน์คือเราได้สดับ นะเราได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราได้สดับในคำของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อันเป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะ ได้สดับโดยยากในการท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้ นะ เราจะเป็น ผู้มีความสามารถในการแยกแยะข้อมูล ว่าอันไหนเป็นคำศาสดาอันไหนเป็นคำแต่งใหม่ เราจะมีความสามารถในการสืบค้น นะ ข้อมูลที่ถูกต้อง เราจะรู้แหล่งข้อมูลที่ถูกต้องว่าแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องในคำสอนของพระผู้มีพระภาคนั้น มีการสืบทอดกันมาเป็นอย่างไร หลักฐานที่แน่นอนแน่ชัดนั้นเป็นอย่างไรที่ไหน ที่บอกมาทั้งหมดนี่ถ้าใครไม่รู้นี่รีบรู้ซะนะ <laughs> มาที่นี่ต้องควรจะรู้ได้แล้วนะ บาลีสยามรัฐเอ่ย จปรสอนสยามรอสอหนึ่งหนึ่งสอง ใบลานอักษรขอม อะไรพวกนี้ต้องรู้ละนะเป็นพื้นฐาน มาที่นี่ เราจะเป็นผู้ที่ มาเพื่อประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ในคำของตถาคต เรามาที่นี่เพื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ เรามาที่นี่เพื่อ รอบรู้ซึ่งอริสัจสี่ เรามาที่นี่เพื่อรู้ซึ่งอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาท เรามาที่นี่เพื่อรอบรู้ซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดหนทาง ดับทุกข์ หนทางเข้าถึงมรรคผลนิพพาน เรามาที่นี่เพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ เรามาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น เรามาได้ความรู้ในคำสอนของพระศาสดา ที่จริงที่แท้ เราจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้อง ว่าสิ่งที่เราลงมือทำความเพียรไปเนี่ย เราเพียรถูกหรือเราเพียรผิด เราจะเดินทางออกจากป่าเนี่ย ทางที่เรากำลังเดินเนี่ยปลายทางมันผิดหรือมันถูก มันออกจากป่าได้จริงหรือเปล่า ใครเคยเข้าป่าบ่อยๆเคยหลงทางบ่อยๆนะจะจะซาบซึ้งตรงนี้ นะ ว่าโอ้โหเวลาหลงทางเนี่ยนะแล้วใครบอกทางต่อไปแล้วเดินไปเนี่ยมันสงสัยลังเล นะปลายทางจะถูกหรือเปล่า นะ ที่หมายจะเป็นยังไงนะ เรา ตั้งความเพียรลงมือทำความเพียรไปแล้วเนี่ย ถ้าเพียรในธรรมะที่ผิด ก็เสียเปล่าใช่ไหม พระผู้มีพระภาคบอกถ้าเธอขยันทำความเพียรในธรรมะที่ประกาศไว้ไม่ดีเป็นยังไง ทุกข์เกิด นะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้าเธอขี้เกียจในธรรมะที่กล่าวไว้ไม่ดีนะเธอจะได้ดี แต่ถ้าเธอขี้เกียจในธรรมะที่กล่าวไว้ดีแล้วเนี่ยเธอจะไม่ได้ดี แต่ถ้าเธอในขยันถ้าเธอขยันในธรรมะที่กล่าวไว้ดีแล้วเนี่ยเธอจะได้ดี นะเราต้องขยันในธรรมะที่กล่าวไว้ดีแล้วเราถึงจะได้ดีถึงจะพ้นทุกข์ได้ นะ